สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบูหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์คลิปที่เต็นได้มีการพูดที่ว่า
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงสวนยางแล้วนะคะ เอ้า ยาชิ รถใครจอดอยู่ตรงเนี้ย เอ๊ะคุ้นๆ อืม ฮะ อืม
ป้าบูหลันยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า เต็นไปดูสวนยางรู้ไหมว่าแม่ไดยาอยู่แถวเถียงนาหน้าแต่ แวะไหว้แม่สักจึกไหมเต็นหรือไปหาไหว้กอไผ่แทนแม่ ออกมาจากรูกระบอกเนี่ยนะลูกคนไหนด่าพ่อด่าแม่มันไม่เจริญไปได้หรอกนะเต็น รถใครเต็นรู้แก่ใจ ยังกะกะซอกกะริกกะสี ตอแหลอีกหรอ หรือจริงๆจงใจแอบไปพบน้าตายพบยายเพื่อขอร้องให้ช่วยเป็นพยานช่วยซ้อมพยานช่วยพูดเข้าข้าง ทนายสั่งไว้ก่อนกลับไม่ใช่หรอ ให้สมานฉันท์พี่ๆน้องๆให้ได้เพื่อผลประโยชน์ทางคดี แต่ไม่น่าจะต้องไปกล่อมอะไร ยังไงยายกับน้าตายเขาก็พูดแต่ความจริงตามเหตุการณ์ที่เกิด หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เกลียดหน้ามันอ่ะนางนี้ พ่อแม่ของตัวมีแต่ให้อุ้มชูยามตกอับฟูมฟักหลานให้ตั้งแต่น้อย ให้สมบัติไว้ทำกินแต่พ่อผัวแม่ผัวเคยให้อะไรบ้างตอนจนนี่เคยเห็นหัวกันไหม พอมีเงินขึ้นมาพ่อผัวแม่ผัวนี่รักแต่นขึ้นมาทันทีนางนี่ก็ประเคนให้ฝั่งผัวสารพัด หลงแต่ตัวยนะ นางทรงติ่ง ถ้าไม่มีผลประโยชน์แกก็ไม่เสนอหน้ามาน่ะ อยากจะถีบยอดหน้าของแกแท้นอ ที่เทมากับขี้ข้าเจ้าเก่าและเจ้าเดิมเพิ่มเติมถวายหัวแม้ตัวจะตาย ก็ช่างจงรักภักดีเหลือเกิน สภาพหน้าเจ้าของทีพีสกินดำสิวขึ้นเยอะมากคนเล่นของของหมดอายุแล้วล่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้หน้าตาดูเจ้าเล่ห์มาก รอดูผลกรรมลูกชายของเจ้า มันนี่แหละคอยดูเถอะอีกไม่นาน เป็นตอนเด็กคงจะเป็นคนกินยาที่ยาก พ่อแม่ก็เลยไม่รักเท่าทุกวันนี้ คนรอบข้างก็มีแต่รักปลอมๆเธอไม่รู้ตัวเองเลยเหรอแตน มั่นใจว่ายายกับน้าต่ายเป็นคนตรงเพงไม่มีเอ็นเอียง เจ๊ล้างจานเป็นนายหน้าพาหาพยาน แปลกใจเราเองนะคะเมื่อก่อนสงสารมากมายยิ่งตอนที่เห็นเขากอดเสาตอนมีรถเฟอร์นิเจอร์มาส่งน่ะสงสารมากแต่นานวันเข้าแม้แต่เสียงก็ไม่อยากได้ยินยิ่งเขาไม่ช่วยปกป้องแม่ตอนที่บริวารของเขาด่าแม่ มีแต่ในใจบอกว่ากำหนักตกที่เขาบอกได้คำเดียวว่ากำหนัก ว่าตอนนี้มันสายไปแล้วนะเพราะกรรมเริ่มทำงานแล้ว สองปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมาดูดำดูดีพอถึงตอนนี้อุ๊ย ถ้าไม่ผิดอะไรจะกลัวอะไร ทำไมต้องหาคนช่วยให้พ้นผิด โถนางเป็นยิ้มหน้าระลื่นแม่มันไม่มีหรอกตัวอะไรออกมาจากกระบอกไม้ไผ่ ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อีฉันขำที่ใจคอของสมพรเห็นยูทูบเบอร์เป็นขี้ข้ารับใช้ แต่แทนที่จะจ่ายเงินให้กับขี้ข้าพวกนี้ พวกขี้ข้ากลับต้องเอาเงินให้กับเต็นอย่างจิมมี่เรื่องจริงที่โดนเพื่อนยูทูบเบอร์แซะประจำเรื่องเลี่ยงงานโดยไม่มีใครยอมมองว่าสังขารแกไม่ไหว สังขารของแกจะไหวไหม จิมมี่เลยต้องจ่ายอยู่ประจำแต่กันนั้นก็ยังไม่ไหว พอมอดอโทรกลางไลฟ์หลังจากนั้นเต็นก็บอกว่าผัวให้กับดงดอกกับมอโด นางจึงวางแผน จะไปเทพื้นบ้านนกดาวที่ดงดอกถึงไม่มีช่างแต่ก็มีจิมมี่ลูกชายจิมมี่ลูกเขยจิมมี่อีฉันเนี่ยร้องเชียร์หนักมากนี่ตกลงทั้งโคตรของจิมมี่ต้องมาเป็นขี้ข้าของแตนหรอ แล้วดูการวางแผนงานของคนพวกนี้ เอาบ้านตั้งก่อนเทพื้นใต้ถุนทีหลัง แปลว่าไม่คิดจะตั้งบ้านที่นั่นแต่พอกระชั้นแล้วกลัวจะโดนสปก.เล่นงานเลยไม่กล้าเอาไปลงวังเยี่ยมที่เทพื้นรอไว้แล้ว เฮ้ยแตนเอ้ยตกจากหอคอยลงสู่ลานประหารแล้วจะรู้สึก ก่อนขึ้นศาลมีโปรแกรมไปทำบุญวัดพระดีดกบกระโดดน่าจะไปทำพิธีให้รอดคดีอีกแน่นอน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนที่อยู่สี่กอคือลูกเขยเหรอคะแล้วที่อยู่ดงดอกคือลูกชายเหรอคะ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ใช่ค่ะ มอดอก็ไม่ถนัดใช้แรงงานแต่เงินถึงเลยได้เป็นคนใกล้ชิดซะงั้น มอดอชอบเที่ยวชอบสบาย วันที่สามสิบรออยู่ยังมีจิตใจทำอะไรอีกหรือ หรือว่าปลงแล้วยังไงก็รับกรรมที่ทำไป ผีเน่ากับลงขู่เหมาะสมกันดีแล้ว จิมิน่าจะยอมซิโรราบแต่โดยดีพอยอด เอฟ ซี ก็พุ่งแรงไม่เบาน่าจะไต่อันดับสามสูสีอันดับสี่ของบักพวยกับนางเถิกก็คุ้มค่าในการรับใช้อยู่นะ ฮึบฮึบสู้สู้ วัดพระดีดกบกระโดดก็มา วิ่งหน้าวิ่งหลังสนุกเพลินจนลืมลูกชายสองคนถึงวันหนึ่งที่เขาลืมพ่อกับแม่บ้างจะรู้สึก ลูกชายตาจิมเขาเป็นโรคหอบหืดและปอดไม่ดีทั้งพ่อทั้งลูกเคยเห็นหายไปเข้าโรงพยาบาลหลายรอบแล้ว แต่สองผัวเมียดาราดังไม่เคยสนใจด้วยซ้ำยังจะแกล้งให้เขาทำงานหนักอีกชั่วร้ายมาก อยู่นิ่งๆแบบชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นไหม ทำงานแบบคนทั่วไปที่เขาทำกันอ่ะมันยากนักหรือไง มาทั้งโคตรเลยหรือ เคยมีคลิปหนึ่งที่จิมหมีบอกว่าจำเลยเป็นผู้มีพระคุณ เราไม่เห็นใจพวกตระกูลจิมหมีนะเขาเลือกของเขาเอง เลือกที่จะอยู่อย่างคนไร้ศักดิ์ศรีลดคุณค่าของตัวเองเป็นขี้ข้าจำเลย จำเลยที่จับผัดจับผูร่ำรวยจากหลานตายและเงินบริจาค เป็นพ่อไม่สอนลูกให้หางานทำดีๆงานที่ไม่ต้องสร้างเรื่องโกหกหลอกลวงแล้วอ้างว่ามันคือคอนเทนต์ พ่อแสดงตัวอย่างให้ลูกดูลูกก็ทำตามไม่มีปัญญาสร้างคอนเทนต์ดีๆนี่เราดูช่องน้องผู้หญิงพม่าคอนเทนต์ของน้องน่ารักตัดต่อดีไม่ต้องเกาะติดจำเลยคดีฆาตกรรมอำพรางเด็ก ยอดวิวน้องก็ดี เอฟ ซี น้องก็เยอะจะมาอ้างว่าไม่ถ่ายจำเลยแล้วไม่มีคนดูมันไม่ใช่หรอกเพราะพวกเขาไม่มีความสามารถต่างหากคนมันห่วยห่วยแตกก็เลยต้องเกาะแสงจำเลยคดีอุกฉกรรจ์เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง